เรื่องราวแห่งการล้างแค้นพลรักล่าหัวใจมังกร เสียงลมพัดผ่านทะเลหมอกบนยอดเขาสูงที่สวรรค์แทบจะเอื้อมถึง มังกรเทียนเย่าคือเทพแห่งมังกรผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต เขาเคยเป็นมังกรผู้มีจิตใจบริสุทธิ์รักในความยุติธรรมและยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก แต่ความรักครั้งนั้นกลับกลายเป็นหายนะของชีวิตเขา ในคืนแต่งงานซูอิงหญิงคนรักที่เขาไว้ใจที่สุดได้ใช้พิธีแต่งงานเป็นกับดัก นางหักหลังลอบสังหารเขาเพื่อต้องการเกล็ดป้องหัวใจของมังกร เกล็ดนี้สามารถหลอมเป็นชุดเกราะที่ไม่มีวันถูกทำลาย และนางต้องการมันเพื่อมอบให้ชายที่นางรักจริง ไม่ใช่มังกรเทียนเย่าท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งการทรยศเทียนเย่าผู้ถูกแทงกลางใจ ใช้พลังสุดท้ายส่งเกล็ดป้องหัวใจของตนออกไปให้พ้นจากมือของซูอิง และเกล็ดนั้นได้เข้าไปในร่างของทารกหญิงคนหนึ่ง เด็กคนนั้นชื่อว่าเยี่ยนหุย 20 ปีต่อมาเด็กคนนั้นเติบโตขึ้นในโลกมนุษย์ เธอกลายเป็นศิษย์ของสำนักเสวียนเหมินสำนักเซียนที่ยึดถือความยุติธรรม แต่เยี่ยนหุยไม่เหมือนใคร นางอ่อนด้อยในวิชาเวทแต่กลับมีจิตใจที่กล้าหาญ วันหนึ่งนางเห็นอาจารย์ลงมือสังหารปีศาจอย่างโหดเหี้ยม นางจึงเข้าไปขัดขวาง การปะทะกันครั้งนั้นทำให้พลังในตัวนางปะทุ เกล็ดมังกรที่อยู่ในหัวใจสำแดงพลังออกมา คุกปีศาจที่ปิดผนึกไว้จึงแตก และปีศาจนับร้อยหนีออกมาได้ เยียนหุยถูกลงโทษถูกขับออกจากราชสำนักด้วยข้อหาก่อความหายนะ จากศิษย์เซียนกลายเป็นหญิงพเนจรที่ต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด และแล้วชีวิตใหม่ของเยียนหุยก็เกิดขึ้น นางเริ่มทำงานเป็นนักจับปีศาจเพื่อแลกเงินมาประทังชีวิต และในภารกิจหนึ่งนางได้รับจ้างให้จับปีศาจงูที่มีค่าหัวสูงสุดในเมือง แต่สิ่งที่รออยู่คือโชคชะตาที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของนาง ในระหว่างตามล่านางได้พบกับชายลึกลับคนหนึ่งเขามีรอยแผลเป็นและกลิ่นอายของพลังมังกร แต่กลับอ่อนแรงเหมือนมนุษย์ทั่วไปเขาคือเทียนเย่ามังกรที่กลับมาจากความตาย เทียนเย่ารับรู้ได้ทันทีว่าในตัวของเยี่ยนหุยมีเกล็ดป้องหัวใจของเขา เขาจึงลักพาตัวนางไว้ หวังจะหาทางนำมันกลับคืน แต่เยี่ยนหุยกลับเป็นหญิงจิตใจเข้มแข็งไม่ยอมให้ใครควบคุม ทั้งคู่ปะทะกันด้วยวาจาและไหวพริบไม่เว้นแต่ละวัน เทียนเย่าจึงแสร้งปลอมตัวเป็นปีศาจงูเพื่อดึงความสนใจของนางและค่อยๆเข้าหานาง แต่แล้วความลับก็ถูกเปิดเผยเขาไม่ใช่ปีศาจงู แต่คือมังกร ส่วนเยี่ยนหุยคือหญิงที่ถือหัวใจของมังกรไว้ในอก แม้จะเริ่มต้นจากการโกหกแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับค่อยๆเปลี่ยนไป เทียนเย่าขอให้เยี่ยนหุยช่วยนำกระดูกมังกรที่ถูกผนึกไว้ใต้ทะเลสาบกลับคืน เยี่ยนหุยในตอนแรกไม่อยากช่วย แต่เมื่อรู้ว่าเป็นวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยคำสาปในตัวนางจึงยอมร่วมมือกับเขาทว่าการปลดผนึกไม่ง่าย เทียนเย่าจำเป็นต้องใช้เลือดจากหัวใจของเยี่ยนหุยเพื่อทำลายผนึกนั้น โดยไม่บอกความจริงก่อนเขาแทงนางกลางอกในจังหวะสำคัญ เลือดไหลรินทะเลสาบแตกออกกระดูกมังกรกลับคืนสู่เจ้าของ แต่หัวใจของเยี่ยนหุยก็เต็มไปด้วยความโกรธและความสับสน เทียนเย่าขอโทษ แต่บอกว่าถ้าเขาบอกเธอ เธอคงไม่ยอมให้เลือดหัวใจแน่ นางจึงจำใจให้อภัยและทั้งคู่เริ่มการเดินทางครั้งใหม่ การตามหาชิ้นส่วนของมังกร อีกสี่ส่วนที่เหลือนั่นก็คือเขา เส้นเอ็น เกล็ด แล้วก็วิญญาณ การเดินทางของทั้งคู่เต็มไปด้วยความท้าทายและสำนักเซียน ป่าปีศาจ เมืองต้องสาป และผู้คนที่มีอดีตเชื่อมโยงกับมังกรในอดีต ทุกก้าวย่างคือการเผชิญหน้ากับอดีตของเทียนเย่าและความลับที่เยี่ยนหุยไม่อาจ ในเมืองหยงโจว พวกเขาเจอกับสู่อิงอีกครั้ง นางยังคงต้องการเกล็ดหัวใจเพื่อนำไปหลอมเกราะอมตะให้ชายคนรัก เทียนเย่ายังต้องเผชิญหน้ากับอดีตของตนเอง ผู้หญิงที่เขาเคยรักสุดหัวใจและเป็นคนฆ่าเขาด้วยมือของนางเอง ในขณะที่ความแค้นกำลังครอบงำหัวใจมังกร เยี่ยนหุยกลับกลายเป็นแสงเดียวที่ยับยั้งเขาได้ เพราะหัวใจของนางก็คือหัวใจของเขาเช่น ระหว่างการเดินทางเทียนเย่าที่เคยเย็นชาเริ่มเปิดใจ เยี่ยนหุยที่เคยเข้มแข็งก็เริ่มอ่อนโยน ทั้งคู่กลายเป็นพลังของกันและกัน และทุกครั้งที่เทียนเย่าถูกทำร้าย เกล็ดในอกของเยี่ยนหุยก็ส่องแสง เหมือนเตือนว่าชะตาของทั้งสองเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น แต่ความสงบไม่ยืนนาน สู่อิงและสำนักฟางหานเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง พวกเขาต้องการพลังของมังกรเพื่อเปิดประตูสวรรค์และสังเวยชีวิตของเยี่ยนหุยเป็นเครื่องบูชา เทียนเย่าเลือกที่จะสละทุกสิ่งเพื่อปกป้องหญิงที่ถือหัวใจของเขา แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของมังกรตัวสุดท้ายในโลก เยี่ยนหุยสละพลังของตนเพื่อชุบชีวิตเทียนเย่า ส่วนเทียนเย่าใช้พลังสุดท้ายสร้างโลกใหม่ที่ไม่มีความเกลียดชัง และฝากข้อความในสายลม แม้วันหนึ่งเจ้าต้องลืมข้า แต่หัวใจเจ้าจะยังเต้นไปพร้อมหัวใจของข้าเสมอ ฉากสุดท้ายของทั้งคู่ปิดลงด้วยภาพเยี่ยนหุยในโลกมนุษย์ที่หันไปยิ้มกับมังกรที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า ไม่มีคำพูดใดแต่สายตาของทั้งคู่คือคำสัญญาในชาติภพนิรันดร์ เพราะบางครั้งความรักก็ไม่ได้เริ่มจากความไว้ใจ แต่มันเติบโตจากบาดแผลที่เรียนรู้จะให้อภัยกัน นี่คือล่าหัวใจมังกร เรื่องราวของความรักและการให้อภัยที่งดงามกว่าตำนานใดในใต้หล้า อย่าลืมกดติดตาม SpoilerZone พื้นที่ที่เราจะพาคุณท่องในโลกของซีรีส์จีนสุดตราตรึง ทุกความลับทุกหัวใจทุกชะตา เราจะสปอยให้คุณหมด อย่าลืมติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ